สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่กิฟฟารีนสาขานวนครนะวันนี้ผมมาเอาของนะครับพอดีมีลูกค้านะครับสั่งสินค้าเข้ามานะครับเป็นฟิตมิลนะครับชุดลดด่วนนะครับ ห้าถึงเจ็ด กิโลภายใน หนึ่ง เดือนนะผมเลยถือโอกาสนะครับจะมาแนะนำทุกคนด้วยจะลด ห้าถึงเจ็ด กิโลเนี่ยเราต้องทานยังไงนะทานตัวไหนบ้างไปดูกันครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขออภัยทุกคนนะครับเนื่องจากวันที่ถ่ายคลิปคนค่อนข้างเยอะเสียงรบกวนก็ค่อนข้างดังต้องขออนุญาตอัดเสียงใหม่เพื่อจะได้ฟังกันชัดๆนะครับเริ่มกันเลยนะครับที่มื้อแรกมื้อเช้าก่อนจะออกไปทำงานก็ทานฟิตมิลตัวนี้เลยทานก่อนหนึ่งซองแทนมื้ออาหารได้เลยนะครับฟิตมิลหนึ่งซองเท่ากับอาหารหนึ่งมื้อมื้อเช้านะครับพอเราทานฟิตมิลเสร็จแล้วนะครับหนึ่งซองนะครับส่วนตัวผมจะทานวิตามินเพิ่มนะครับอีกสองตัวนะครับแนะนำเป็นสองตัวนี้เลยตัวแรกนะครับคือไฟโตวิตนะครับเป็นวิตามินที่สกัดมาจากผักและผลไม้ครบทั้งห้าสีอีกตัวนะครับเป็นวิตามินแร่ธาตุนะครับที่มีชื่อว่าซูภาวิต เอ็ม หรือว่า ดับเบิลยู นะครับตัวนี้เป็นการรวมวิตามินจำเป็น ยี่สิบสาม ชนิดที่ทางบริษัทนะครับได้คัดสรรมาแล้วนะครับให้เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายครับกระปุกของคุณผู้ชายจะเป็นตัวนี้นะครับวิตามินหลักๆในนี้ก็คือไลโคปีนจะช่วยลดความเสี่ยงนะครับการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งตับส่วนของคุณผู้หญิงนะครับจะเป็นตัวกระปุกสีเหลืองอันนี้นะครับจะมีแร่ธาตุจำเป็นหลายตัวเลยนะครับหลักๆจะมีจมูกถั่วเหลืองนะครับให้สารไอโซฟาโซนนะครับช่วยลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งเต้านมนะครับสองตัวนี้นะครับก็ทานพร้อมฟิตมิลได้เลยนะครับหลังทานหลังฟิตมิลก็ได้นะครับอย่างละเม็ดครับผมตัวสุดท้ายนะครับสำหรับมื้อเช้าห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะครับตัวนี้นะครับโพลีโคซานอลนะครับตัวนี้เขาจะเก่งเรื่องเผาผลาญไขมันช่วยลดไขมันในเส้นเลือดไขมันช่องท้องช่วยฟื้นฟูระบบเผาผลาญไขมันที่มีภาวะไขมันอุดตันในเส้นเลือดหรือมีภาวะเลือดหนืดหรือใครนะครับสำหรับใครที่ชอบมีอาการเวียนหัวหน้ามืดบ่อยๆสามารถทานตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับแอบโม้นิดนึงนะครับตัวนี้นะครับมีลูกค้าทานแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับขายดีมากๆเลยครับมาถึงมื้อกลางวันนะครับมื้อเที่ยงให้เราทานอาหารนะครับมื้อปกติได้เลยนะครับเพียงควบคุมในเรื่องของมันของทอดพวกกะทินะครับอันนี้งดเลยครับโอเคครับข้ามไปกันที่มื้อเย็นเลยนะครับมื้อเย็นก็ทานฟิสมิลนะครับอีกหนึ่งซองแนะนำนิดหนึ่งนะครับทานรสอะไรก็ได้นะครับแต่ไม่แนะนำรสกาแฟสักเท่าไหร่นะครับเพราะกาแฟที่ทางบริษัทใช้นะครับจะเป็นกาแฟจริงๆนะครับทานแล้วอาจจะตาค้างได้แต่ถ้าใครทานแล้วยังไม่นอนนะครับก็สามารถทานได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ทานตัวนี้เลยนะครับโคซานอลนะครับเพิ่มอีกหนึ่งเม็ดเท่ากับทานหนึ่งวันเนี่ยต้องทานสองเม็ดแล้วนะครับโคซานอลพอก่อนนอนนะครับอยากให้ทานตัวนี้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้มีชื่อว่า อี จี ซี จี Max นะครับตัวนี้นะครับเขาสกัดมาจากชาเขียวนะครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ามีคุณสมบัติช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันในหนึ่งแคปซูลนะครับทางบริษัทก็จัดเต็มให้เลยนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเขาจะเป็นตัวช่วยนะครับเผาผลาญไขมันส่วนเกินทานแค่นี้เลยนะครับทุกคนโอเคผมขอสรุปสั้นๆในแต่ละมื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับมื้อเช้าทานฟิตมิลหนึ่งซองลดอะไรก็ได้แทนมื้ออาหารตามด้วยวิตามินรวมอย่างละหนึ่งเม็ดตามด้วยโคซานอลอีกหนึ่งเม็ดนะครับส่วนมื้อเที่ยงนะครับทานอาหารปกติได้เลยงดของมันของทอดแล้วก็กะทิส่วนมื้อเย็นนะครับทานฟิตมิลนะครับหนึ่งซองตามด้วยโคซานอลหนึ่งเม็ดแล้วก็ทาน อี จี ซี จี นะครับอีกหนึ่งแคปซูลก่อนนอนนะครับเขาจะเป็นตัวช่วยนะครับเผาผลาญไขมันส่วนเกินไขมันสะสมหน้าท้องและสารนี้นะครับยังมีส่วนช่วยต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบของร่างกายช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งได้หลายชนิดแถมให้อีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับแนะนำให้ชงนะครับตัวโปรตีนวีแกนทานเพิ่มอีกหนึ่งซองเพราะคนออกกำลังกายนะครับจะต้องการโปรตีนมากกว่าปกติเพื่อช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อปกติแล้วฟิตมิลหนึ่งซองนะครับจะมีโปรตีนประมาณ สิบเจ็ด จ็ดถึงสิบแปด กรัม อาจจะไม่เพียงพอสำหรับคนที่ออกกำลังกาย ในวีแกนหนึ่งซองจะมีโปรตีนประมาณ สิบเอ็ด กรัม บวกกับฟิตมิลรวมกันแล้วก็เกือบ สามสิบ กรัม ปริมาณโปรตีนเท่านี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักแล้วก็ต้องออกกำลังกายไปด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับก็อยากฝากไว้นะครับสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักไวๆ อยากหุ่นดีก็ต้องสุขภาพดีด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย